สวัสดีครับแฟนคลับของอาจารย์พรหมเมืองดอกบัวนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์มวยคู่รองคู่เอกศึกมวยไทย7สี ประจำวันอาทิตย์ที่ 27 กันยายน พุทธศักราช 2563 ซึ่งจะเป็นการพบกันระหว่างเจ้าพลอยรุ่งเพชร ทีเด็ด 99 หรือพลอยรุ่งเพชรทรายมูลสนุกเกอร์ วันนี้จะพบกับโดมทองลูกเจ้าพ่อโรงต้มที่หนัก 108 ปอนด์ ทางด้านพลอยรุ่งเพชร ทีเด็ด 99 หรือพลอยรุ่งเพชรทรายมูลสนุกเกอร์ เป็นเด็กหนุ่มจากอำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรนะครับอายุ 17 ปี ซ้อมอยู่ค่ายทีเด็ด 99 ของเฮียทีทีเด็ด 99 วันอาทิตย์นี้ก็จะมีมวยจากจังหวัดยโสธรเนี่ยมาต่อย ที่รายการมวยไทย7สีนี่2คนนะครับ มีพลอยรุ่งเพชรกับครบสุดแฟร์แท็กซึ่งเป็นคู่เอกของรายการ นะครับ พลอยรุ่งเพชรนี่อยู่อำเภอทรายมูลนะครับจังหวัดยโสธร เส้นทางไปทรายมูลก็ออกจากยโสเนี่ยไปเส้นทางมุกดาหารนะครับ ออกจากยโสธรไปถนนบายพาสตับเต่าเนี่ยไปทรายมูลก็ประมาณ 18-19 กิโลนะครับ ออกจากทรายมูลก็จะเป็นกุดชุมกุดชุมคือบ้านเกิดของ ทางด้านครบสูตรแฟร์แท็กหลังนั้นก็ไปเส้นทางเลิงนกทาแล้วก็ไปมุกดาหารอำนาจเจริญไปเส้นนี้ได้นะครับ พลอยรุ่งเพชรนี่เป็นเด็กหนุ่ม อายุ 17 ปีจากอำเภอทรายมูล ซ้อมอยู่ค่ายทีเด็ด 99 ครับ ก่อนโควิด 3-4 ไฟต์สะกดคำว่าชนะไม่เป็นนะครับ แพ้คะแนนผลพลันชัยแพ้นมเปรี้ยวทุราชทัน แล้วก็แพ้เพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์ กลับมาก็มาแพ้โรเบิร์ตสธนบวรนะครับที่ น่าจะเป็นวิดีโอตก ไปหลังก็มา ชนะคะแนนพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับแล้วก็มาแก้มือชนะผลพลันชัย ในการชกกับผลเป็นครั้งที่ 4 นะครับ วันนั้นต่อย107 ปอนด์ก็พลิกชนะผลมา ไฟสุดท้ายก็ ชนะคะแนน เพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์นะครับ แก้มือได้สำเร็จ เป็นมวยขวาอาวุธเนียนทุกลูกนะครับมวยขวาหนักแรง เป็นอดีตแชมป์ รุ่นน่าจะเป็นรุ่นไม่เกิน100 ปอนด์นะครับหรือ102 ปอนด์จำไม่ได้ ของเวทีช่อง7สี แล้ววันนั้นก็มาเสียแชมป์ให้กับเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์นะครับ เสียแชมป์ให้ ร่างกายเด็กก็โตวันโตคืนครับสำหรับพลอยรุ่งเพชร ไฟหลังมาเคลื่อนที่มาเคลื่อนร่างกายไว้นี่ ชนะคะแนนเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์ไว้นะครับร่างกายก็ดูดีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมานะครับวันนั้นต่อย107 ปอนด์ วันนี้นะครับวันนี้ต่อย108 ปอนด์นะครับเจอกับโดมทองลูกเจ้าพ่อโรงต้ม โดมทองเด็กหนุ่มจากภาคใต้นะครับซ้อมอยู่กับทีมงานแป๊ะมินบุรีนะครับเป็นมวยของคนจัด สำหรับโดมทองนี่ มีชนะศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเดชะนะครับ แล้วก็มาแพ้พลิกเซียนพระรันชัยนะครับโดยนั้นโดนนับ8ในยกที่3สุดท้ายก็ไล่ไม่ทันครับแพ้คะแนนมา ก็มาต่อยกับรักเอราวันก็แพ้คะแนนมาแล้วก็ไปแก้มือที่ลุมพินีครับชิงแชมป์ด้วยนะครับวันนั้น โดนเจ้ารักน็อกนะครับแพ้น็อกเจ้ารักเอราวันมา สำหรับโดมทองลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะครับซ้อมอยู่กับแพะมินบุรีเป็นมวยขวาเนียนนะครับเขาเกม การผ่านมวยนี่ไม่ได้เป็นรองนะครับการผ่านมวยดีกว่า ผ่านแม้กระทั่ง พวกเจ้าสแกงามนะครับจิตเมืองนนท์ ผ่านคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือพวกนี้นะครับ น้ำหนัก108 ปอนด์เนี่ยเป็นน้ำหนักที่ โดมทองเขาเก่งนะครับ พูดถึงเรื่องน้ำหนัก108 ปอนด์นี่ได้เปรียบเจ้าพลอยลุงเพชรอยู่เยอะนะครับ ทางโดมทองต่อย105 ปอนด์110 ปอนด์ครับถึง105 ปอนด์ถึง110 ปอนด์เนี่ยต่อยเป็นประจำ ส่วนพลอยลุงเพชรนี่ปล่อยน้ำหนักขึ้นมานะครับขึ้นมาใหม่ๆมาเจอโดมทองเนี่ย โดมทองก็ไม่ใช่ว่าหมดสภาพนะครับช่วงนี้ซ้อมอยู่กับทีมงานคนจัดนะครับที่ซ้อมอยู่กับทีมงานคนจัด วันนี้พลอยลุงเพชรทำหนักขึ้นมาร่างกายของพลอยลุงเพชรจะดีกว่านะครับอาวุธหนักแรง หัวจิตหัวใจสู้ดีเหมือนกันนะครับ แต่ผมนะครับผมยังเชื่อในความการทำมวยของพี่เป๊ะมีนบุรีนะครับ เชื่อในทีมงานคนจัดหน้าเสือตัวเงินนะครับไม่เป็นรองทีมงานทีเด็ด99หรอกครับ วันนี้ถ้าเกิด ขึ้นมานะครับถ้าขึ้นมาระดมทองเป็นรองนะครับ ผมว่าไม่ต้องรอด้วยประการทั้งปวงนะครับรองเป็นทีเด็ดนะครับ รองโดมทองลูกเจ้าพ่อโรงต้ม มวยคนจัดนะครับน้ำหนักนี้เป็นน้ำหนักต่อยอยู่เป็นประจำนะครับ พลอยลุงเพชรแต่ก่อนต่อย100 ปอนด์102 105นะครับ เด็กตัววันตัวคืนคงทำหนักยากนะครับ ปล่อยมาวันนี้เจอกันที่108นะครับ108ผมมองว่าโดมทองเนี่ย ผ่านเบอร์มวยดีๆมาเยอะกว่านะครับกระดูกมวยไม่ได้เป็นรองนะครับช่วงนี้ร่างกายก็ไม่ได้ถึงกับหมดสภาพนะครับ ทีมงานคนจัดบำรุงถึงอยู่แล้วนะครับการฟิตซ้อมเยี่ยม กระดูกการผ่านมวยดีกว่า มวยอย่างพลอยลุงเพชรเนี่ยจะมากินดิบกินนิ่มจะโดมทองเนี่ย ผมว่าไม่มีทางครับไม่มีทางนะครับ ถ้าพลอยลุงเพชรขึ้นมาเป็นต่อเนี่ยไม่ต้องรอนะครับรองเป็นทีเด็ดนะครับโดมทอง อย่างน้อยๆก็ได้ออกตัวกินสองข้างนะครับ เผลอๆมีกินเต็มนะครับ ลูกหนักลูกแรง นะครับฝีมือ แพ้คือแพ้สภาพร่างกายแค่นั้นเองนะครับแต่ไม่ใช่ว่าโดมทองอย่างหมดสภาพนะครับ การผ่านมวยมาก็ดีกว่าแล้วก็เป็นมวยคนจัดด้วย ไถ่ช่อง7เนี่ยโอ้ นะครับผมอยากให้รองเป็นทีเด็ดนะครับสำหรับโดมทองลูกเจ้าพ่อโรงต้มวันนี้ ยังไงก็ไม่มี ถ้าไม่พลาดโดนหมัดโดนเตะก้านคอร่วงนะครับยังไงก็ได้ออกตัวกินสองข้างครับเผลอๆได้กินเต็มนะครับ ผมมองว่าเจ้าพลอยรุ่งเพชรเนี่ย ไม่น่าจะสู้โดมทองได้นะครับ ผมชอบไปที่โดมทองลูกเจ้าพ่อโรงต้มมวยคนจัดครับ ยังไงอย่าลืมนะครับแฟนคลับของอาจารย์พรหมนะครับอย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจ ถ้ามีสิ่งใดจะแนะนำนะครับมาแนะนำมาแสดงความคิดเห็น ก็เชิญได้เลยนะครับไม่เป็นไรครับถือเป็นการขอบพระคุณนะครับ ผมก็ขอกราบขอบพระคุณท่านที่ ถือว่าเรามีอะไรก็พูดคุยกันแบ่งปันกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อรับฟัง ข้อมูลข่าวสารดีๆหลังการชั่งน้ำหนักนะครับเผื่อผมมี ข่าวสารดีๆมาแจ้งให้แฟนคลับได้รับรู้นะครับ อันนี้ก็ขอให้แฟนคลับของอาจารย์พรหมทุกท่านจงโชคดีและร่ำรวยตลอดไปสวัสดีครับ